สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 ขึ้นมาค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนนะคะนักเรียนไปดูที่ตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะก็คือตัวอย่างที่ 1 ใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าเศษ2ส่วน3บวกเศษ1ส่วน9เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ นักเรียนคะการบวกเศษส่วนนะคะ เราจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน ส่วนในที่นี้ก็คือเลข3กับเลข9ใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องทำ3ให้มันได้เท่ากับ9โดยวิธีการเอา3ไปคูณค่ะนักเรียนไปคูณกับอะไรมันถึงจะได้9นักเรียนมาดู วิธีทำเลยนะคะ เราใส่เครื่องหมายเท่ากับเลยค่ะ อันแรกคือเศษ2ส่วน3ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวส่วนก็คือเลข3เนี่ยให้มันได้เท่ากับ9 3คูณอะไรได้9คะ3คูณกับ3ใช่ไหมคะ3คูณ3ได้9เมื่อเราคูณตัวเศษเป็นเลข3เราก็ต้องคูณเมื่อเราคูณตัวส่วนด้วยเลข3เราก็ต้องคูณตัวเศษด้วยเลข3ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนเครื่องหมายบวกแล้วก็ชักเศษ1ส่วน9ลงมาค่ะ เท่ากับ นักเรียนคะทีนี้วิธีการนะคะ เราได้แล้วเราก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ เศษคูณเศษเศษคูณเศษในที่นี้ก็คือ3คูณ2ใช่ไหมคะ3คูณ2ได้6ค่ะ3คูณ3ได้9ค่ะ นี่คือในวงเล็บใช่ไหมคะ บวกด้วยเศษ1ส่วน9ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ส่วนของเราเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการบวกค่ะ การบวกเศษส่วนก็คือเศษบวกเศษส่วนคงเดิม เศษในที่นี้คืออะไรคะ ก็คือ6บวกกับ1ค่ะ6บวกกับ1ได้7ค่ะ ส่วนคงเดิม ส่วนคงเดิมก็คือเลข9นะคะ ไม่ใช่เอา9มาบวก9นะคะ นักเรียนชักเลข9มาตัวเดียวค่ะ ข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือเศษ7ส่วน9ค่ะ เศษ7ส่วน9เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าเศษ7ส่วน9ไม่มีสูตรคูณแม่ไหนที่ไปตัดแม่7กับแม่9ได้อีกนะคะทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะก็คือเดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึงนะคะ ตัวอย่างที่2ก็คือเศษ1ส่วน5บวกเศษ2ส่วน5ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนคะเราจะต้องทำส่วน5ให้มีค่าเท่ากับ15ใช่ไหมคะ โดยเอาไปคูณใช่ไหมคะ เท่ากับเลยค่ะ เศษ1ส่วน5คูณกับอะไรถึงได้15คะคูณกับ3ค่ะ เมื่อคูณกับ3เราก็ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะ เราจะคูณที่ตัวส่วนอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ บวกเศษ2ส่วน15นักเรียนชักลงมาค่ะ เท่ากับนะคะ ทีนี้ถึงการคูณแล้วค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ3คูณ1ได้3ค่ะ 3คูณ5ได้15ค่ะ บวกเศษ2ส่วน15ค่ะ เท่ากับนะคะ ต่อไปเป็นการบวกเศษส่วน การบวกเศษส่วนที่คุณครูบอกก็คือเศษบวกเศษส่วนคงเดิม เศษบวกเศษในที่นี้คือ3บวก2ได้5นะคะ ส่วนคงเดิมก็คือคง15ทีนี้นักเรียนคะคำตอบของเศษส่วนเนี่ยเราจะตอบว่าเศษ5ส่วน15ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเศษ5ส่วน15มันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนจะต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยวิธีการเอาไปหารค่ะทีนี้นักเรียนลองดูนะคะว่าสูตรคูณแม่อะไรที่มันสามารถหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเราจะใช้แม่5นะคะดูวิธีการนะคะคุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะนักเรียนใช้แม่5ในการตัดค่ะ5 1 5ค่ะ5 3 15ค่ะ ข้อนี้คำตอบของนักเรียนก็จะได้เศษ1ส่วน3นะคะ ตอบ เศษ1ส่วน3เป็นคำตอบแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีสูตรคูณแม่ไหนสามารถไปตัดได้ทั้งเศษทั้งส่วนนะคะเพราะฉะนั้นเศษ1ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะโอเคคุณครูให้ตัวอย่าง2ข้อนะคะทีนี้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเล่ม2หน้า32กันค่ะนักเรียนเปิดเลยนะคะทีนี้คนไหนที่เรียนในสคูลไบนะคะนักเรียนคะเดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างคุณครูไปเมื่อกี้2ข้อใช่ไหมคะวิธีการนะคะนักเรียนก็ต้อง ทำก่อนทีละข้อนะคะแล้วค่อยมาเฉลยกับคุณครูส่วนคนที่เรียนออนไลน์กับคุณครูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะจับเวลาให้นักเรียนทำก่อนแล้วค่อยเฉลยพร้อมกันนะคะตามนี้นะคะนักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะในแบบฝึกหัดนะคะคำสั่งเขาก็จะบอกว่า แสดงวิธีหาผลบวกของเศษส่วนและจำนวนคละแล้วตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและจำนวนคละ นะคะเวลาที่เราหาคำตอบเนี่ยนะคะนักเรียนเราจะต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะหรือถ้ามันเป็นเศษเกินเราต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละนะคะถึงจะเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเราไปดูข้อที่1กันเลยค่ะ ข้อที่1นะคะเศษ3ส่วน10ค่ะบวกเศษ2ส่วน5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะวิธีการทำข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียนจะต้องทำตัวส่วน5ให้มันมีค่าเท่ากับ10ค่ะวิธีการเท่ากับเลยค่ะเศษ3ส่วน10ก่อนเลยค่ะ บวกวงเล็บค่ะ เศษ2ส่วน5ค่ะ5คูณอะไรถึงได้10คะ5ก็ต้องคูณกับ2ใช่ไหมคะเมื่อเราคูณเศษเราก็เมื่อเราคูณตัวส่วนเราต้องคูณตัวเศษด้วยค่ะ โอเคนะคะเท่ากับ เศษ3ส่วน10ค่ะ บวก คูณนะคะ2 2 4ค่ะ2 5 10ค่ะ ได้เท่าไหร่คะทีนี้เอาไปบวกนะคะ3บวก4ได้7ค่ะ ส่วนคงเดิมเป็น10ค่ะ เศษ7ส่วน10เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะไม่มีสูตรคูณแม่ไหนที่มาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ได้ก็คือเศษ7ส่วน10นะคะ โอเค คนที่เรียนในสคูลไบต์นักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนลองทำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเฉลยกับคุณครูนะคะต่อไปไปดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ก็คือเศษ6ส่วน21นะคะ บวกเศษ3ส่วน7ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน เราจึงจะสามารถบวกกันได้นะคะ เราต้องทำส่วน7ให้เป็น21นะคะเท่ากับค่ะเศษ6ส่วน21ชักลงมาเลยค่ะ บวก เศษ3ส่วน7ค่ะ7คูณอะไรได้21คะ7คูณ3ใช่ไหมคะ7คูณ3ได้21ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เท่ากับเศษ6ส่วน21ค่ะ บวก3 3 9ค่ะ3 7 21ค่ะนักเรียนคะ ตัวส่วนเป็นยังไงคะ เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ เท่ากันแล้วทีนี้นักเรียนคะ นักเรียนเอามาบวกกันได้เลยค่ะ เศษบวกเศษส่วนคงเดิม เศษในที่นี้ก็คือ6บวก9 6บวก9ได้15ค่ะ ส่วนคงเดิมได้21ค่ะ ทีนี้นักเรียนคะคำตอบที่ออกมาก็คือเศษ5ส่วน21ค่ะ เศษ5ส่วน21เนี่ยมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เพราะเราสามารถใช้แม่3ไปหารได้ทั้ง15และ21ค่ะ นักเรียนคะ3เราใช้วิธีการตัดเอานะคะ คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ3อะไรคะ3อะไรได้15คะ3 5ค่ะ3 5 15 3 7 21ใช่ไหมคะ ข้อนี้ได้เศษ5ส่วน7ค่ะ เศษ5ส่วน7เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เนื่องจากไม่มีสูตรคูณแม่ไหนไปหารได้ทั้ง5และ7นะคะ โดยใช้แม่เดียวกันนะคะข้อนี้คำตอบที่ออกมาก็คือเศษ5ส่วน7ค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนคะ เสร็จแล้วไป2ข้อ นักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะไปดูข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้กันนะคะ ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือข้อที่3ค่ะ ข้อที่3ก็คือเศษ11ส่วน36บวกเศษ2ส่วน9ค่ะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากับ36ก็คือทำ9ให้มันได้36ใช่ไหมคะ เท่ากับเศษ11ส่วน36ค่ะ บวกค่ะ เศษ2ส่วน9ค่ะ9อะไรได้36คะ9คูณ4เห็นไหมคะ นักเรียนต้องแม่นเรื่องสูตรคูณนะคะ9 4 3 6นะคะ เท่ากับชักลงมาเลยค่ะ เศษ11ส่วน36ค่ะ บวก2 4 8ค่ะ 2 4 8 หรือ 4 2 8 ใช่ไหมคะ 4 9 36 ค่ะตัวส่วนเป็นไงคะ เท่ากันแล้ว ทีนี้นักเรียนก็เอา 11 ไปบวกกับ 8 ค่ะ 11 บวกกับ 8 ได้ 19 ค่ะ ส่วนคงเดิมก็คือส่วน 36 ค่ะ ข้อนี้นะคะไม่มีสูตรคูณแม่ไหนที่สามารถมาหาร 19 และ 36 ได้ทั้งเศษและส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษ 19 ส่วน 36 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะนักเรียนตอบ เศษ 19 ส่วน 36 ค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะ แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน